ให้ดูน้ำใจเลยครับใช้เครื่องตัดหญ้าตัดไม้ครับตัดกิ่งไม้ ทางอื่นนะผมเห็นอยู่ว่าเขาใช้ไว้ตัดคอมมิวนิสต์ ตัดอะไรตัดเอตัดเอ อะไรต้นเอ โอ้ไม้อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ โอ้ยโคนไม้โคนอะไร เนี่ยผมไม่เคยเคยเห็นครั้งแรกครับ ต้องคนตัดเป็นครับคนตัดไม่เป็นเนี่ยไม่ได้ ขนาด ตัดหญ้าอยู่ดีๆแม่งเจอปุ๊บผมยังสะบัดเลยครับ เนี่ยเนี่ยสะบัดอย่างเงี้ยอันตราย ต้องคนเคยตัด นี่ พักก่อนครับ ร้อนจัด นิวเวฟ สี่แปดแปดพัดครับ เรามาดู สิ่งที่ไม่เคยเห็นครับใครเคยเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมยังไม่เคยเห็น ขออนุญาตโดยงานต่อครับ ไม่มีเวลาถ่าย ถ่ายมากได้ด้านบนครับ ครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องชวนชมจันทบุรีด้วยครับ